สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีทุกคนนะคะอ่าคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูดวงนะคะ General Reading ทั่วไปสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ดวงของคุณในเดือนมีนาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูก่อนล่วงหน้าได้เปรียบเนาะ มีนาคมนะคะ ดวงทั่วไป งานเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ เดือนนี้หมอบัวอาจจะออกคลิปช้าต้องขอโทษทีนะคะ อ่ะประชาสัมพันธ์นิดนึงใครสนใจนะคะ คอร์สไพ่ยิปซีนะคะ รุ่นที่สิบนะคะ จะเปิดรับสมัครต้นเดือนมีนาคมนี้นะคะ รับจำกัดเนาะ อ่ะใครสนใจก็ทักมาถามแอดมินได้นะคะ อันนี้เกริ่นๆไว้ให้ อ่ะมาดูสิคะ คนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ โชคชะตาวาสนานะคะ สิ่งดีๆใดจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นคนที่พูดจาน่าเชื่อถือ มีหลักการ เป็นคนที่มีเหตุมีผลใจเย็นนะคะ เขาว่าอย่างนี้ใช่หรือไม่นะคะ อ่ะ โอ้โห ขึ้นมาเป็น The Star เลยนะคะ โอ้โห หนึ่งถ้วยค่ะ เลิศ Five of Wands Four of Swords อ่า Two of Swords The Magician นะคะ หนึ่งดาบ อุ้ยเลิศ เก้าคทาค่ะ โอ้โห The Sun มาเลย ทำไมร้อนแรงไม่เกรงใจใคร <laughs> Page of Cup นะคะ ไพ่สวยจังเลยค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ดวงของคุณในเดือนมีนาคม ขอเสริมสามใบ อืม หนึ่ง สอง สาม อะไรนี่ หนึ่ง สอง สาม The Moon นะคะ ใบแรก ไพ่เสริม มาอีกแล้ว เลขหนึ่งมาอีกแล้ว อันนี้ Ace of Wands นะคะ โอกาสเข้ามาเยอะมาก เดือนนี้ The Chariot นะคะ ขออันนี้อีกนะ ไม่เอานี้ดีกว่านะคะ เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย Detox Your Detox Your Life นะคะ ซุน ซุน เดี๋ยวนะ ชื่อว่าหินชังไก่นะคะ ชื่อแปลกนะ เออ Detox Your Life นะคะ ขึ้นมา ใบที่สอง Moonstone ค่ะ Live Your Purpose นะคะ Light Your ใช่ Live Your Purpose นะคะ Phantom Quartz นะคะ Embrace Change นะคะ Embrace Change อ่ะ หินพลังสูงมากเลยนะ โอเค สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ดวงของคุณในเดือนนี้แบบ ปังมากนะคะ ดวงดีจริงๆ ขึ้นมานะคะ ไพ่ประจำตัวเป็น The Star เลยนะคะ The Star คือ พลังความหวังความศรัทธานะคะ หรือสิ่งที่เราปรารถนาอธิษฐานอะไรใดๆเนี่ย นะคะ ในเดือนนี้มีโอกาสอย่างมาก คุณมองโลกในแง่บวก คุณ manifest ในสิ่งที่ดีนะคะ เนี่ยสาย manifest นะคะ คุณจะสามารถแบบมี magic ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ ไพ่ที่สวยงามมาก ไพ่แห่งชัยชนะ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ ไพ่แห่งชัยชนะเกิดขึ้นนะคะ มีหนึ่งถ้วยนะคะกำลังเข้ามา คือโอกาสดีๆกำลังเข้ามาหาคุณนะคะ โอกาสดีๆ แล้วมันทำให้เราได้เริ่มต้นด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ตัวเองอะรู้สึกว่า ไปติดอยู่กับ การรอจังหวะก็ได้ หรือว่าการเยียวยา หรือรวมไปถึงว่ามันทำอะไรไม่ได้ก่อนหน้านี้ ได้แต่ทำสมาธิ นะคะ หรือว่าตั้งสตินะคะ ในเรื่องของการตัดสินใจเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ เออ การใช้ความคิดมาก่อนหน้านี้ แต่ในเดือนนี้นะคะ energy ของคุณเนี่ย มันจะ มันจะต่างนะคะ ไม่ใช่มันจะต่างแบบนั้น มันจะมีความแบบว่าเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี มี The Sun ด้วย คุณจะแก้ไขปัญหาได้ คุณจะเจอทางออก คุณจะค้นพบอะไรบางอย่างในทิศทางที่ดีนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าคุณมีปัญหาคุณจะแก้ไขได้ อะไรที่เหนื่อยๆหนักๆนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันวุ่นวาย มันยุ่งเหยิงจังเลยอะนะคะ ไม่มีคนช่วยเหลือหรือว่าติดๆขัดๆนะคะ มีปัญหาเกิดขึ้นหน้างาน แล้วตอนนี้รู้สึกว่าวุ่นวายนะคะ เออ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายไปเองนะคะ อืม มี The Moon Moonstone The Moon มา Ace of Wands มา The Chariot มา โอ้โห ไพ่เมเจอร์ขึ้นเสริมคุณทั้งนั้นเลยนะคะ เอาละค่ะ ในเดือนนี้นอกจากโอกาสจะมาในเรื่องของการเริ่มต้นแล้วอ่ะ มันยังมีความสว่างไสวของดวงชะตาของคุณด้วยนะคะ อ่ะ มีข่าวดี มีโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ แบบไม่คาดฝันจะมีคนนำข่าวมาให้ด้วย โอเค เราไปเริ่มกันที่หน้าที่การงานก่อนนะคะ การงานเป็นยังไงบ้าง ชาววันพฤหัสนะคะ ใครที่ว่างงานเอาสำหรับคนที่ว่างงานก่อนนะคะ ถ้าคุณว่างงานในเดือนมีนาคมมีโอกาสจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ โอกาสมาแล้วมีโอกาสหล่นลงมาในเรื่องของการงาน นะคะ เนี่ยเข้ามาสามารถที่จะเริ่มต้นได้นะคะ แล้วก็ไปได้ดีด้วยนะคะ การงานที่จริงเนี่ยอาจจะตัดสินใจมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ ว่าจะเลือกอะไรดี อาจจะมีงานเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ ก็รู้สึกแบบสับสนวุ่นวายอยู่นะคะ แต่เนี่ยมีนาคมจะได้งานนะคะ ขอให้โชคดี ต่อมา คนที่ทำงานประจำ คนที่ทำงานประจำนะคะ เอ่อ อาจจะทำ อาจจะรู้สึกว่าคุณทุ่มเท ทำงานหนักหน่อย แต่งานของคุณจะราบรื่นนะคะ บางคนจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่า งานของคุณนะคะ ผลออกมาดีประสบความสำเร็จนะคะ เออ เป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับนะคะ ในคนกลุ่มงานหรือว่าหน่วยงานของคุณนะคะ ดีมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในหน้างานด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เป็นจังหวะที่อาจจะมีความวุ่นวายนะ ตอนนี้หรือก่อนหน้านี้ได้ไม่นาน แต่ในเดือนมีนาคมนะคะ หรือว่าเป็นคุณทำอะไรก็ตามที่เป็นนายตัวเองธุรกิจส่วนตัวเนี่ย โอกาสหลั่งไหลเข้ามานะคะ อาจจะทำงานหนักแหละ เพราะความรับผิดชอบมันเยอะนะคะ แต่เหมือนคุณจะได้ไปเริ่มต้น new beginning เรียนทักษะ หรือว่ารวมไปถึงมีโอกาสเข้ามานะคะ The Sun ความร่ำรวยชื่อเสียงเข้ามานะคะ เลิศมากๆเลยนะคะ เนี่ยมีการเปลี่ยนนะคะ ในทิศทางที่ดี แล้วก็ มันเป็นจังหวะในชีวิตของคุณจริงๆด้วย จังหวะชีวิตของคุณ บางคนจะรู้สึกว่าคุณทำงานหนัก ทำไมถึงทำหนัก เพราะโอกาสมันมา เราก็ต้องไขว่คว้านะคะ ก็ต้องทำ มี The Moon เข้ามา The Moon มันเป็น intuition นะคะ ในเรื่องของการเสริม ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการทำสมาธิที่ไพ่เตือนคุณ การทำสมาธิการมีสตินะคะ เออ บางทีเราจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้หลงทาง แต่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันแบบวุ่นวายนะคะ ทำให้เราแบบ คุณคุณเครียด คุณ คุณคิดใช่ไหม เออ คุณคิด คุณคิด เออ คุณคิดนะคะ เนาะ โอเคค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ไพ่การเงิน ไพ่การเงินของคุณไม่มีเหรียญเลย นะคะ แต่ มี The Sun เข้ามา The Sun คือโชคลาภคือความร่ำรวยนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนะคะ เงินน่าจะมาจากโอกาสทางการงานแหละนะคะ หรือว่าโชคลาภก็ได้นะคะ มีโชคลาภนะคะ โชคลาภได้มาจากไหน บางคนได้มาจากความฝัน บางคนได้มาจากรถหรือว่าการเดินทางนะคะ อืม เลิศนะคะ ต่อมาความสัมพันธ์ ชาววันพฤหัส สายโสดยินดีด้วยจะมีคนเข้ามา มีโอกาสอย่างมากที่คุณจะเจอรักแรกพบนะคะ ดีไม่ดีแอบชอบแอบรักกันอยู่ก็ได้นะตอนนี้นะคะ มีคนเข้ามาค่ะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวทางไกลก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่โปรไฟล์ดี นะคะ อืม เหมือนเขาพร้อมนะคะ ที่จะแบบว่า เริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ คุณจะมี คุณจะสังเกต คุณจะมีแบบตองหนึ่งมาเลย ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางความรัก นะคะ ชัยชนะ การเริ่มต้นนะคะ โอกาสชื่อเสียง หรือว่าหน้าที่การงาน มันเป็นจังหวะของคุณ ดังนั้นก็ อ่ะ up to you นะคะ <laughs> up to you โอเค ต่อมาในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นยังไงบ้าง อาจจะวุ่นวายแหละนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนถามว่ามันจะจบไหมหมอโบมันยังไม่จบนะคะ แต่ก็อาจจะดีขึ้นกว่าเดิมเนาะ อืม แล้วทีนี้ มีอะไรอีกบ้างนะคะ มีอะไรที่ สปิริตของคุณอยากจะสื่อถึงคุณในเรื่องของการ cleansing detox your life detox your life อืม น่าจะเป็นคุณอาจจะต้องแบบไม่ใช่ลบนะ คุณอาจจะแบบว่ามีปัญหากับชาวธาตุลมนะคะ เออ แล้วคุณจะเหมือนถ้าคุณมีปัญหากับชาวธาตุลม คุณจะสามารถเคลียร์ได้ ปรับความเข้าใจได้นะคะ อืม ไม่ต้องไปทำอะไรมากอยู่ดีเดี๋ยวมันจะลงตัวเองนะคะ อีกหนึ่งใบ มันหมอโบอยากจะรู้ว่าโอกาสหนึ่งถ้วยของคุณที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย อุ๊ยตายแล้ว โชคลาภ การเงิน ความสุข ความสะดวกสบาย คุณจะมีความโชคดีมากๆ เกี่ยว เกี่ยวกับความสุขนะคะ ถ้วยมันเป็นอารมณ์นะคะ มันเป็นความรัก ดังนั้นมันเข้ามาประกบกับอันนี้ มันเป็นความสุข คุณจะรู้สึกว่าคุณมีรอยยิ้ม คุณจะรู้สึกว่า ฉัน เขาเรียกอะไร ฉันอิ่มใจอะ แล้วก็ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยด้วยนะคะ มี The Sun เข้ามาด้วย เว้ย เลิศจังเลยค่ะ แต่ขอดูเก้าคทาหน่อย เก้าคทานี้คุณน่าจะเครียดนะคะ มีความเครียดเยอะ เก้าคทามันเป็นการสะสมการทำงานหนัก หรือว่าการแบบแบกภาระความรับผิดชอบ มันเลยทำให้คุณปวดหัวอยู่นะตอนนี้นะคะ อ่า ปัญหา เห็นปัญหา คุณควรทำยังไง ค่อยๆหาข้อมูล ค่อยๆหารายละเอียด ค่อยๆแบบนั่นไป อย่าใจร้อนนะคะ อืม เพราะว่าทุกอย่างมีทางออกคุณแก้ได้ คุณติดอยู่ในปัญหานี้มานานแล้วนะคะ กับสิ่งที่คุณแบกอยู่ อ่า มาดูว่าทางออกของคุณคืออะไร ทางออกของคุณคืออะไร ทางออกของคุณอาจจะตัดสินใจ เพราะคุณรู้ว่าคุณจะทำยังไง คุณรอจังหวะมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วคุณวิเคราะห์มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ คุณตัดสินใจที่จะ move on หรือว่าเริ่มต้นใหม่ หรือว่าทำอะไรใหม่ๆ มัน มันเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นสิ่งที่ถูกทางแล้ว ดังนั้นก้าวออกมาจาก comfort zone จากความกลัวซะนะคะ เป็นจังหวะที่ดีถ้าคุณจะถือเอาโอกาสนี้ในการเริ่มต้นหรือไขว่คว้าหรือว่ารับโอกาสนะคะ โอเค The Sun นะคะ สุดยอดมากๆ The Sun มาบอกอะไรชาววันพฤหัสเอ่ย The Sun สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบอะไรนะ หนุนนำนะคะ ดีมาก เนี่ย The Wheel of Fortune คือโชคลาภเข้ามา เป็นจังหวะของคุณแล้วล่ะนะคะ ที่สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะคะ อ่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ในเรื่องของความโชคดีโชคลาภนะคะ ดวงดวงเข้าข้างจักรวาลหนุนนำนะคะ เขาเรียกอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณ หรือว่าจักรวาล back support support your back เอ้ย จักรวาลนะคะ จักรวาลแบบว่า support คุณอยู่เบื้องหลัง เออ นะคะ เลิศ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ เลขมงคลของคุณในเดือนนี้ มีเลขอะไรบ้างนะคะ มีเลขหก ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่ เลขมงคลของคุณนะคะ ในเดือนนี้ เอ่อ มีเลขหนึ่งนะคะ มีเลขหนึ่ง มีเลข เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขหนึ่ง เลขสี่ แล้วก็เลขแปดค่ะ อืม เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขแปดนะคะ ทิศมงคลของคุณจะเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ถ้าจะแบบว่า เออ ทิศนี้แบบ เออ ดีนะในเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ย เราจะอยากจะตั้งตรงนั้นวางตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ รวมไปถึงทิศใต้ด้วยนะคะ The Star มาบอกสิ่งที่คุณนะคะ ควรทำคือการพลังงานของการคิดบวก cleansing energy ด้วยนะคะ Prince of Disc ขึ้นมา Prince of Cup ขึ้นมา สิ่งดีๆกำลังจะเกิด การเงินความรักนะคะ ความช่วยเหลือกำลังมานะคะ The Devil นะคะ The Devil คืออะไร ขับล้างพลังงาน toxic นะคะ ออกไปนะคะ คุณอาจจะกำลังเยียวยาหรือชำระล้างอะไรบางอย่าง ที่มันไม่ดีในชีวิตของคุณนะคะ หรือว่าสะสางนะคะ เป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะทำมัน และสร้างความ balance ให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ ในเดือนมีนาคม โอเค ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดี มีความโชคดีเข้ามาด้วยนะคะ อืม สุขภาพแบบสุขภาพหมอบอกว่าถ้าคุณไม่สบายนะ คุณจะเจอแพทย์ที่ดีเยียวยานะคะ ในเดือนมีนาคม หรือว่ามันจะหายนะคะ จะหายจะมีปาฏิหาริย์นะคะ อาการจะดีขึ้น ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ถ้ามีก็อาจจะเกี่ยวกับการนอนนะคะ หรือว่าสายตา อะไรประสาทเครียดน่ะนะคะ อืม ก็ขอให้คุณโชคดีนะ กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณปาฏิหาริย์ โชคลาภความร่ำรวย ชื่อเสียง ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่หลั่งไหลเข้ามา ทุกทิศทุกทาง ฉันสำนึกรู้คุณกับสิ่งดีๆที่เข้ามา ขอบคุณ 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 โอเคค่ะ เช้าวันพฤหัสขอให้โชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ เลิฟๆค่ะ